สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้เป็นเสาร์วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2567 ครับ ตลาดสดควายน้อยมื้อนี้ทางกลางบรรยากาศในห้อยคึกคักคึกคืน 18 องศาพี่น้องครับหนาวคนก็หนาวในห้อยก็หนาวคนก็หนาวงัวก็หนาวครับมื้อนี้ครับซื้อขายคึกคืนคึกคักครับครับเข้าสู่บรรยากาศ เริ่มจะดีแล้วพี่น้องงัวเลี้ยงพี่น้องร้อยน้อยๆ หลอดมือลงมาขายดีพี่น้องครับ เอาเบิ่งพี่น้องครับเด้อ ร้อยเลี้ยงขายดีพี่น้องครับมื้อนี้ครับ ไป ขอบคุณหลายที่คำรับชมครับผม ไม่ยังไงเนี่ยนั่งกันยังไงนั่งกันยังไงโซเหลียกันยังพูดแต่ละอัฒจันทร์ชั้นสอง อันนี้สั้นริมใส่อันนี้สั้นวีพี่ครับนั่งจะรอจะแลหนาวที่นอ หนาว ไม่ทันได้ขายกันนี่ <laughs> ใส่ละผู้ใด ว่าอย่ามาหาวางสันแม่ โอ้
นี่ยง ใช่ว่าเขาโค้งโอ้ยเขาเอาหลอดใส่ไว้มันเป็นลูกพ่อใด แม่นี่
ตัวนี้บ่
เออบอกใจว่าเขาสมเลย
ตัวนี้เขาว่าเขาสมไว้อยู่แต่ว่า
17,000
มันพอ
บ่ได้หลอดใด
บ่
ตัวนี้เท่าไหร่ละพอ
แต่มันสิผ่านบ่ผ่านบ่ฮู้คือกันเด้อ
ตัวนี้ขายไปแล้ววะนี่
ขายเลย
แต่ว่าเขา
มันขายแล้ววะ
ว่า
ขายเลย
เท่าไหร่
ว่าสิเอา
17,000บ่
17,000
ปื๊ดพี่น้อง17,000เบิ่งเอาเด้อ
ถือแห้ง
ถือแข้งพอเอ้ย
เป็นแต่เลี้ยงแห้งงัวแม่น งัวแสนกว่า
หน้าที่นี่คันผู้ใดบ่ทันฝากไปซื้อมอเตอร์ไซค์มาเอางัวไปเลี้ยงเนาะพอเนาะ หาซื้องัวไปเลี้ยงไปก่อนจักหน่อยราคามันขึ้นมาก็สิว่าโอ้กูสิได้เด้บ่น่าซื้อมอเตอร์ไซค์ก่อนเลย
กินดีคักเด้อ กินดีแห้ง
17,000
มันเคยกินอาหาร
ยาวขาดลาดเลย
เดี๋ยวนี้มัน นี่แม่ลูกนี่24
ใส่นี่ขายเรียบร้อยปิดการขาย แม่ลูกลูกผู้เด้อ24,000 24,000
ขายเลย
มองเอาเงินเลย24,000ครับ มามั่นบอกใหญ่เลยพี่24,000เออ สุดยอดสุดยอดตัวผู้อีกต่างหากเฉพาะลูกนี่ก็ประมาณหมื่นได้พี่น้องแม่อีก14,000ตีซ้ำนี่ล่ะหน้าที่นี่ ติดโค้งติดเขาไปหน่อยหนึง เขาท่าอยู่เนาะเฉพาะแม่ก็เนื้อหลายอะเนาะ
แยกลูกออก
เฉพาะแยกดูเท่าไหร่หมื่นได้บ่
ใช่ก่อน
เฉพาะแยกดูหมื่นได้บ่อยู่
ลูกมันน่ะบ่
10,000ได้บ่
โอ้ยมันบ่ถึงปานนั้นดอก
แม่นบ่ ถ้าพอลูกบ่ถึงกันว่า24,000ได้พี่น้องครับ ไม่ยังเลยยังไปนำมาน่ะ หาเงินบ่หุ่น เอามาจากตัวแล้วมื้อนี้ ได้ขายยัง นั่นกูบอกแล้วว่ามันขายดีมื้อนี้เดี๋ยวใส่เบอร์มาตัวนี้ใส่เลขมาก่อน ใส่เลขมา098 095
1575
1575 24,000พี่น้องแยกลูกก็ได้แยกแม่ก็ได้นะพี่น้องเด้อคันสิเอานะ
คางข่อยเลยเอาไปเศร้าบาท บ่เว้าเขาคางข่อยเนาะ
คิดว่าสิได้ขายใน คุณแล้วสิได้ขายในสนามมาลิแล้วไว้ๆนี่ล่ะพี่น้องคิดว่านะ กี่ล่ะ
งัวสมัยก่อนตัวนี้ 30,000 พูบ่เนี่ยพี่น้อง 30,000 เกือบ 40,000 บ่เนี่ยเดี๋ยวนี้มันราคามันก็เป็นราคาที่ว่าตามตลาดล่ะพี่น้อง เอาซื้อเด้อพี่น้องโทรมาหาเพิ่นเอานะ ก็เพิ่นบ่ได้ปล่อยตลาดก็โทรมาหากันเอาหัวสนาม ตัวนี้ 17,000 พี่น้องเอ้ย งัวราคา 17,000 ว่าแม่นยากเลยตัวนี้ ตัวนั้นก็ขายไปแล้วห้อยตาย เพิ่นจุ้งกันไปเรียบร้อยตัวนั้นขายไปเรียบร้อยแล้ว ครับ เบิ่งตัวนี้อีกรอบนึงก่อน แดงๆอย่างไรไปแล้วล่ะพอเอ้ย ห้องเท่าใด ถามอีหลีจะเว้าตัวหรือเว้าเล่นนี่ จะห้องเท่าใด 20,000 บ่ 20,000 ซื่อๆนี่บ่
เออ
อู้หูยพี่น้อง 20,000 ซื่อๆ ออกได้สามหน้าพี่น้องเด้อออกเลี้ยงออกขุนออกเนื้อ ได้สามอย่างสูงเมตร 40 กว่า ห้อง 20,000 น้ำหนักนี่ว่าประมาณเกือบ300 โลเด้อพี่น้องตัวนี้เบิ่งตัวนี้ งัวมันเคยมีลูกมาพอนี่
นี่ขายลูกมันออก
ขายลูกมันทิ้งไปแล้วเนาะ เออนมแล้วมีพี่น้องนมแล้วก็ เขาทายอยู่ดอก 20,000 พี่น้องงัวบักใหญ่นึงพี่น้องเด้อ 20,000 งัวบ้านไหนล่ะพ่อเอ้ย
ศิลาลาด
ศิลาลาด เดี๋ยวผมมึงทำผิดก่อน แต่ก่อนงัวตัวนี้ประมาณเกือบ 30,000 ได้พอเนาะ เนื้อหนังเกลี้ยงเก่าเลยพี่น้องโอ้ยงัวตัวบักใหญ่หนึ่ง 20,000 เบิ่งแข้งเบิ่งขาเราเบิ่งเล็บเราพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเครื่องให้เด้อ อยากแป้วหน่อยนึงเพิ่นอาจจะไปสีกับ เครื่องดำเด้อพี่น้องเครื่องดำโอ้ หางเพิ่นจากหางคือสิถือไฟลวกเนาะ ไฟ <laughs> ถามหูเลยมัน
เออนั่น
ผิงไฟแล้วก็ไปที่นี่เพิ่นก็ไฟดาด
เลี้ยงไฟวางหนาววางเจ้าเขา
หนาวนั่นหนาวอ่ะเนาะ เป็นหยังครับน้ำรางมีครับ น้ำรางมีนมสีนมกำลังสวยๆครับผมงัวมีลูกมาแล้ว ใส่เบอร์มาที่ละโทรศัพท์เจ้ามีบ่ศูนย์
บ่
บ่มี ไปเอาบ้านไหนไปเอาอยู่ไส
อยู่บ้านส่ง
ฮะ
บ้านส่งตำบลกรุง
ครับ
อำเภอศิลาลาด
ไปหาพ่อยังพ่อจังได
พอเสร็จ
พ่อเสร็จ
เออ
พี่น้องมักไปเอาเด้อ เพิ่นบ่มีเบอร์โทรศัพท์พี่น้องครับ 20,000 ตัวบอกใหญ่หนึ่งพี่น้องเด้อ
เพียงหน้าผาก
เพียงหน้าผากเลย นี่เขาซื้อตัวประมาณเท่านี้
เนี่ยหมื่น
เขาซื้อตัวประมาณเท่านี้
5,000
ตัวละประมาณหมื่นบ่ถึงหมื่นก็มีแม่สาวแม่เลี้ยง
อ้วนอ้วน
ซ้ำนี่พี่น้องครับ
บ่ต้องอ้วนเราอ้วน
เดี๋ยวมาวัดไว้ด้วยเนี่ย นี่
โอ้เสีย
แบ่งไปเลย
เอาพริกกระทะตาเอามาใบเดี๋ยวว่าเสีย
ราคาเริ่มขยับ ปรับขึ้นน้อยนึงพี่น้องครับอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าให้พี่น้องเกษตรกรเรา ให้พี่น้องเกษตรกรเรา มีกำลังใจขึ้นมาหน่อยนึงตัวตำหนิแล้วงัวจอยเฮิร์นงัวจอยเขาซื้องัวจอย ซื้องัวจอย เขาซื้องัวจอยเนาะ
ครับผม
เท่าไหร่ลูกพี่ตัวเท่าไหร่
<laughs> ตัวละ7,000นี่งัวจอยพี่น้องซ้ำนี่มาพี่น้องนี่กำลังขายดีกำลังเป็นที่ต้องการเด้องัวจอย 7,000ตัวนี้งัวเนื้อในห้างมันซื้อไว้ อันนี้ผมก็ออกมาจากตลาดเลยพี่น้องผมมานั่งกินข้าวกันอยู่กับพี่กับน้องเขานี่ล่ะว่าวันนี้ไปไส งัวจอยงัวจอยกำลังขายได้ครับพี่น้องครับเอา
แต่ราคาถึงเนี่ย
เอา
บ่จริงเอา3 ขวด
ซื้อถือขายไว้ ซื้อแพงขายเมืองกันยังบอกก็ตำรากันยังมีอยู่พี่น้องตำราก็สอนอยู่เนาะซื้อถือขายไว้ซื้อแพงขายเมืองกันบ่ไอ้บ่เอ้ยอะไรวะเออ ซื้อถือขายไว้ซื้อแพงขายเมืองแต่ว่าก็ขายได้อยู่ทุกคนพี่น้องครับมันยิ้มแย้มแจ่มใสเงินทองก็เริ่มสะพัดขึ้นมาคือเก่าครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องทั้งบ้านเห็นคลิปกันเด้อพี่น้องเด้อคุณนะมัดกันไว้รับทราบอยู่พุ่นเตรียมขึ้นรถครับออกต้อง มื้อนี้หมดแท้ตลาดผมคิดว่าตลาดสมไปหน่อย ไปไสล่ะ เออคุณเจ้าของร้านเพิ่นน่ะผู้จัดการไหม ว้าย ก็ขี้ง้อที่ละยางก็ขี้ง้อที่ละไปนั่น ตัวละ7,000 7,000 7,000 7,000พ่อจอยพ่อได้ขายครับ เอาก็ดีกว่าบ่ได้ขายเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องครับ เอา โฆษกสนามกับประกาศพี่น้องครับ
แม่ลูกครับผม
เปิดตัวแรกแหกหมานพี่น้องแม่ลูกลูกแม่
แม่ลูกแรกครับ
ผู้ใดต้องการหางัวไปเลี้ยงพี่น้องช่วงนี้ราคาหน้าที่ทองครับ
งัวขาดหญ้าครับผม
งัวขาดยาเด้อแม่ลูกลูกแม่
แม่ครับลูกเพิ่นก็ตัวดีเติบอยู่ครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเสียกให้เบิ่งลูก
ปิ้นออกมาลูกไปปิ้นออกมาแม่สูงเมตร40ลูกสูงเมตรกว่าๆเนาะ
ประมาณนั้นครับผม
ประมาณนั่นแหละครับ เบิ่งแข้งเบิ่งขาเราพี่น้องติดโบดแม่ติดโบดหน่อยนึง
แข้งขาดีครับรับประกัน ครับผม
แม่เป็นงัวไทยนอกนี่เกิน
ลูกผสมครับผม
ลูกผสมกระทบมาแล้วเนาะ
แมน แมนกระทบมาแล้ว
<coughs> กระทบมาแล้วครับ ลูกเครื่องดำครับเครื่องดำ พี่น้องต้องพยายามซื้องัวช่วงนี้ได้ช่วงนี้เป็นราคาที่กำลัง เป็นที่ต้องการของตลาดเพราะว่าเป็นหยังเพราะว่ามันบ่แพงแล้วมันก็ซื้อได้จับต้องได้ตัวใดเปิดเลย
ผมเปิดไป27ครับผม
27,000 บาท
ครับผมต่อรองได้
ตัวบอกใหญ่หนึ่งพี่น้องครับ27,000งัวเลี้ยงเด้อพี่น้องตัวนี้ เบิ่งเอาพี่น้องครับ อย่าขาดน้ำเลี้ยงหน่อยนึงเนาะ
รับประกันแข้งขารับประกันนี่ครับ
27,000รับประกันทุกอย่างเอาสูงๆแม่สูงเมตรสี่เกือบ40อยู่นี่เนาะ
ประมาณนั้นครับผม
ประมาณนั้น ลูก ก็สวยๆครับ
ลูกกับตัวดีครับสีดีอยู่
27,000
ครับ
พอเลี้ยงอยู่พี่น้องครับต่อกันเอาเนาะ
ครับ
ราคาซื้อขายต่อกันเอาพี่น้องมึงเล็บเราเด้อเครื่องดำครับทั้งแม่ทั้งลูกเครื่องดำเนาะ
ครับ
หางกับพ่อได้อยู่ครับพี่น้องเด้อหางก็ได้อยู่ขาดน้ำเลี้ยงหน่อยนึงเอาไปใส่หญ้าเนาะ
แม่นครับผม
ช่วงนี้มันขาดหญ้าพี่น้องมันแรงขาดหญ้าชาวบ้านเขา
แม่นแม่นครับแม่นครับ
จูดเฟื่องจูดฟางหญ้าขาดนิดนึง ครับ
ผมบ่มีเวลาเลี้ยงนำหรอกผมก็ไปเรียนฝากผู้เฒ่าเลี้ยงกันนะ
มีเวลาเลี้ยง 27,000เอาราคาพ่อพี่น้องเด้อเบิ่งหน้าตาแม่เพิ่นเนาะ งัวอยู่บ้านไหนล่ะครับ
งัวอยู่อำเภอเขื่องในครับผม
เครื่องใน
ติดยังซุ่มหน่อยนี่แหละครับ
โอ้ต่อเขตเนาะ
ครับผม
ครับเอาใส่ฝากเบอร์ให้พี่น้องทางบ้านนะลูก
097ครับผม
097
291
291
6378ครับ
6378
ครับผม
ผู้ใดอยากได้งัวเลี้ยงเอาไปเลี้ยงครับเปิด 27,000
ครับผม 27,000
ลูกก็พอได้อยู่ครับผม ลูกได้บ้านไหนมั้งนี่เนาะบ่ไปมีหลอดหรอก โทรมาพี่น้องเงินอยู่ข้างในเด้อพี่น้องเอาลูกคุณสวยๆมื้อนี้อากาศหนาวพี่น้องนะ มื้อวานว่าสิไปวารินผมไปบ่ได้มันหนาวแฮงพี่น้อง18องศาขับรถบ่ได้เลย
ผมยังบ่ลูกอยู่เนาะ
<laughs> มื้อนี้พ่อได้แม่อยู่สมไปหน่อยพ่อไกลบ้านแต่ของแน่
วันนี้งัวบ่ค่อยหลาย
ได้จักตัวเด้
บ่ทันได้เลยครับ
เอาที่ตัว27,000ตัวดี
โอ้ย
ขุนแต่งตัวรอ
ไอ้เราแต่ลูกมันเนาะ
แต่งตัวรออย่างเดียวอย่างเดียวเลยย่างผ่านหน้ากล้องอีกต่างหากเอ้า ทีมงานไปเด้อขอบคุณหลายน้อง <coughs> โอ้ย่างเข้ามาก็ ถือกับระเบิดแล้ววะเหยียบ อียะ ได้ขายมาตัวนั้นบ่เหลือ
ตัวใด
ตัวบอกนั่นไหม
ผมขายอยู่บ้าน
ขายอยู่บ้านเนาะ
เขาเจ้าโทรมาอยู่ดอก
เอ้ยมันโทรมาหาพี่ไปบอกยังโทรหาแต่ของงัว เอ้า ใส่แม่ลูกบ่
แม่ลูก
ไอ้มันอยู่ใส่ลูกมันอยู่เอาลูกมันขึ้นมากันเร็วเอายาวๆเลยเราจบคลิปนี่ มันได้ขายอยู่แต่ว่าขายในราคาที่ลูกแม่ลูกผู้เอาลูกผู้เอาผู้ใดอยากได้ลูกผู้ไปเลี้ยงครับใส่คอกใส่ขุนไว้ตรงนี้มันถือก เอ้ยนี่สียังเฮ้ยตัวนี้เฮ้ย
สีโบดสีโบด
โอ้งัวโบดเว้ย
งัวโบด
นี่แหละพี่น้องงัวโบดงัวโบดมันจะมี3 4 5อย่างพี่น้องมีหูดำขาดำเครื่องดำหางดำแล้วก็
มาแต่ลพบุรี
ของดีพี่น้อง ตัวนี้น่าจะเป็นลูกกระทบเนาะ
ครับผม
บ่ถึงจะเป็นไอ้บาซินเนาะ ลูกกระทบมาพี่น้องสวยๆแต่ลูกเรางามแน่นอนจำเลย สีแดงอะ สีแดงสีแดงเอาลูกกับพ่อได้อยู่พี่น้องครับไอ้น้อยเอาไปเลี้ยง ว้าว เขาท่าว่าลูกเราก็งามอยู่ไอ้น้อยนี่ ลูกนี่เต็มที่กับเกินเดือนกว่า
ครับ
เดือนกว่า เดือนกว่าพี่น้องครับ ลูกกับโบดพี่น้องขา แข้งมึงแข้งมึงขาเรียบเล่า เอา พ่ออยู่พี่น้องแม่สูงเม็ด
40 กว่า
40บวก ลูกก็ประมาณ
แรกเด้อ
ลูกแรกอีกต่างหากเนาะ งัวโบดนี่แหละพี่น้องงัวโบดออกลูกมามันสี่ตัว
โบดให้ลูกแดงตัว
สุดยอดเลย หายางพี่น้องเครื่องเขาน่ะครบหายางไปแล้วพี่น้องตำรามันมีอยู่เลี้ยงลูกดีแต่ว่าดีแต่ว่าผิดแต่ว่าเป็นลูกตัวผู้เนาะ
ครับผมครับ
ผู้เท่าไหร่ราคา
หน้าตาดีตัว 25,000ครับ
25,000 บาทครับ
ต่อได้มืดมือ
เอา เพราะว่ามันพ่อเอาอยู่เดียวหรอ <coughs> สูง แข้งมือขา 25,000เล็บเล่าเล็บกลางเล็บขาเล่าลูกกับเดือนกว่าๆลูกแรงอีกต่างหาก <coughs> เอาเบอร์มาเบอร์มาแล้ว <coughs> เบอร์มาเบอร์มา
062ไอ้
062
304
304
2046
2046ง้อศรีสะเกษครับ
อำเภอเมืองเนี่ย
เพื่อนเบื้องศรีสะเกษ
ครับ
หาที่พอดี ตัดก่อน เอาโทรมาพี่น้องเด้อเบอร์ไหนจะได้โทรมาครับผมโทรมาหาต่อรองการจัดส่งการยังกับคุยขึ้นเอาครับพี่น้องครับเนาะ
ครับผม
มันต้องคุยกันก่อนนะ
ครับ
อย่าโทรหาเจ้าของช่องนะพี่น้องเด้อ บ่อยรับไปนอนเลย <laughs> เอา มาเบิ่งงูเลี้ยงพี่น้องออกได้สองแบบออกเนื้อก็ได้ออกเลี้ยงก็ได้เนาะ เขาให้เท่าไหร่ล่ะตอนนี้สิเอาเท่าไหร่
ให้ 14,000ลูกพี่
ให้14,000
เขา4,700
สิเอา700สิเอา14,700เขาให้14,000ล่ะ ผู้ใด ง้อซ้ำนี่พี่น้องครับ โอ้ยบักกะโลนี่เนาะ โล ตัวนี้ของเพิ่นห้องไว้14,700
ครับ
ขอค่าน้ำมัน700แต่ว่าเขามาให้ละ14,000ก็ยังบ่ได้ราคากันครับพี่น้องครับเด้อเบิ่งง้อแม่สาวอีกต่างหากเนาะอ้ายเนาะ
โอ้ลูกหนึ่ง
โอ้ลูกนึงแล้วบ่
ครับลูกหนึ่งลูกหนึ่ง
เครื่องอมเด้อครับ นี่หยังล่ะ โอ้ย จับทันทีเลยแล้วน่ะ เครื่องอมพี่น้องครับ เบิ่ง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 พี่น้องครับเบิ่งเบิ่งเบิ่ง14,700ออกสองด่านนะออกสองด่านนะเลี้ยงก็ได้เลี้ยงก็ได้แล้วก็ งัวเลี้ยงก็ได้งัว
เป็นเนื้อก็ได้
เป็นเนื้อก็ได้ครับ
มันสิออกกำกึ่งพอสำเล่า
งัวมีลูกมันตัวหนึ่งเลยเด้อพี่น้องเด้อ เอา ให้พี่น้องเอาใส่เบอร์มาก่อนเร็ว
087
087
44
44
21
21
226
226เอาพี่น้องผู้ใดมองหา เบิ่งยากได้เนาะมันก็ได้สองหน้าเนาะ สองหน้าพี่น้องครับเบิ่งเอา อุ้ยตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้องสูงเมตร40กว่าๆเกือบ50 14,700โอ้ย ไป ย่างเข้าไปบนกันพี่น้องครับประเทศนี้ โอ้ คือจะมีผู้บ่าวน้อยลุกมาตัวหนึ่งมาเฮ้ย โอ้มาจากไหนล่ะตัวหนึ่งเฮ้ย ตัวแม่ตัวผู้เลยเฮ้ยนี่ ตัวแม่ ดอกฟ้าในป่าปูนครับผมพี่น้องโล่งงัว <laughs> กล้วยหน่อยตัวหนึ่งโผล่ออกมา เอาสูงเมตร20เสือเพิ่นในพี่น้องเสือไปเลี้ยงเอาไว้ในตัวแม่อีกต่างหาก เท่าไหร่หมื่นกับ500บ่ คุณน่ะ เรียบเล่าเบิ่งแล้วเรียบเล่าพี่น้องครับ ในตลาดก็มีตัวเดียวนี่แหละว่างามกว่าหมู่พี่น้องมีตัวเดียวอีกต่างหากเด้ เออมีตัวเดียวอีดีหาบ่ตลาดนี้ไม่ตลาดวัวเด้พี่น้องมันสิบ่ค่อยมี มันสิบ่ค่อยมีควายมาขายน่ะตัวแม่
แม่อีหลีแม่อีหลี 10,500ที่ละใส่เหล็กมาใส่เบอร์มาก่อน ใส่เบอร์มาเร็ว
065
065
236
236
7077
7077
เปล่ามาเอาเลยอยากขาย
ฟ้ามาเอาเลยอยากขาย ดอกฟ้าในป่าปูนครับตัวแม่ได้พี่น้องรุดมาจากได้ตัวหนึ่ง
ฮะ
มีตัวเดียว
ตัวเดียว
แย่งกันซื้อแท้ๆแล้วมือนี้ มือนี้เขาซื้องัวเลี้ยงเนาะซื้องัวเลี้ยง 10,500 บาทพี่น้องครับ สูงเม็ดกว่าเม็ด10กว่า
สิลดให้อยู่
ดูทางอยู่เด้อพี่น้องเด้อไป คุณบรรยากาศซื้อขาย
ว่ายังถือ
ถือแห้งเนาะ ถือแห้งหมดแนบสิเว้าเด้
เอาทั้งแม่ทั้งบัด
มีควายอีกตัวหนึ่งพี่น้องรุดเข้ามาจากไหนบ่ฮู้ ย่างเข้ามาในสนามแล้วประเทศนี้ครับ มาเบิ่งงัวเพิ่นแยกลูกพี่น้องครับ สูงเมตร50กว่า
22หนึ่งเอา
22,000บ่
22,000เมียจะนี่แหละบอก
ซ้ำสร้างพี่น้องครับตัวอุ้ย ซ้ำสร้างพี่น้องไว้เด้อ
เลย
ตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้องครับเด้อ22,000ออกได้สองแบบออกเลี้ยงก็ได้ออกเนื้อก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าแม่นเฉพาะเนื้อนี่ก็ เฉพาะเนื้อก็ได้กำไรเนาะ
แม่น
เฉพาะเนื้อก็ได้กำไรได้นี่เนื้อนี่
เขาไป
ประมาณ300ขึ้นนี่300ปลายไปนี่พี่น้อง ว่ามัน300ปลายไปนี่พี่น้องครับ22,000พี่น้องเบ้ย
เอาไงก็ได้
22,000
ครับ
ผมเดี๋ยวสิเอาใหญ่ปานไหน
ให้มาเอามาติดต่อเลย
22,000 22,000ปึ๊บ กูน่ะ
มันหมุน
เครื่องอมหน่อยนึงเนาะ
เครื่องอม
เครื่องอมหน่อยนึงไม่เป็นงัวแดงน้องสิเนาะ ครับได้อยู่พี่น้องครับสวยๆครับ 22,000 บาทเฉพาะเนื้อก็คุ้มเลยเนาะ
คุ้ม
คุ้มแล้วคุ้มแล้วคุ้มแล้ว
ก็ขายเนื้อน้ำเลี้ยงน้ำ
ที่เนื้อน้ำเลี้ยงน้ำแยกลูกไปใส่เบอร์มางัวอยู่บ้านใดเบอร์มาลูก
เบอร์มางัวอยู่ว่าเขาสิมาเบอร์เอาให้
ก็สิมาเบิ่งให้แล้วลูก โทรศัพท์มา
มีตัวเวลาเขาจะได้น้ำ
อยากได้น้ำโทรมาหาบาดังขายบาใส่มาก่อนเร็ว
088
0
088
088
280
280
6133
6133 22,000เฉพาะเนื้อก็ได้ เกิดกำไรเนาะ เนื้อมัน300กว่าโล
อะไรเนาะหนาเปิ้นวนนี่
โอ้ โทรมาเด้อพี่น้องเด้อ
นาเลี้ยงลูกนี่นาห้อย
เขาเบิ่งจังได๋มาหนาง่อยเขาเบิ่งจังได๋มาเลี้ยงลูกดีเขาเบิ่งจังได๋
เลี้ยงลูกนี่
เขาเบิ่งจังได๋
เบิ่งหน้าตามันดี
แน่
นางนี่โพนางลางครับ
โอ้น้ำลางกับมีเนาะ
นี่เลี้ยงลูกยี่งัวแบบนี้
แม่นบ่
มีจอย
งัวสามลูกงัวสามลูก
งัวสามลูกแล้ว
มันเคยได้ลูกมาสามโตแล้ว
มีลูกสามโต
เบิ่งปากมันเอาเตี้ยบอกเขาเอา ให้เขามาเบิ่ง
โอ้ยงัวเลี้ยงพี่น้องตัวนี้
หมายเลขโทรศัพท์ก็บอกเลย
พ่อเอา
มาเอาเลย
พ่ออยู่พี่น้องงัวเลี้ยงตัวนี้เด้อ ดีกว่าไปซื้อดีกว่าไปซื้องัวสาวเนาะตัวนี้มันเคยมีลูกมามัน
เคยได้ลูกแล้ว
มันเคยมีลูกมาแล้วมันก็ดี โอเคสูงเมตร4กับ40กับ50พุ่นละพี่น้องครับ
เขาลง
ไป
เขาเปิดก็เห็นเนาะ
โอ้ปัญหาปล่อยบ่ได้สนามเขาโคตรท่วมเขาตามอีดีเด้ งัวอยู่บ้านไหนลืมถามล่ะอยู่บ้านนี่บ่
บัดก็น้องว่าท่าน
อุทุมพรบ่ อุทุมพรเด้อพี่น้องอุทุมพร ตลาดแห่งนี้มันอยู่ที่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษพี่น้องสี่แยกสมปอยทางไปทาง เขาเรียกว่าแยกส้มปอยน้อยแต่พี่น้องขับรถมากอะออกจากอำเภออุทุมพรมามันจะมาเห็นสี่แยกใหญ่เลยไฟแดงใหญ่ตรงไปเป็นราศีเลี้ยวซ้ายโพสีเลี้ยวขวาไปศรีสะเกษ นี่แหละครับผมแยกสมปอยน้อยเขามาประมาณ500 เมตรครับ ร้านบักใหญ่เปิดทุกวันจันทร์กับวันศุกร์ครับมื้อนี้เป็นวันจันทร์ วันจันทร์จะเป็นง้อเนื้อง้อเลี้ยงหลาย ห้อยตัวไปยังไง
รวยมันมื้อนี้
มานี่บ่
รวยแล้วรวยแล้ว
อู้สุดยอดสุดยอด
นี่รวยห้อยตู้รวยจังๆเลย
ได้เลยเนาะมื้อนี้เนาะผ่านมานผ่านราคาผ่าน
ตัวเลยไป12ตัวแล้ว
ผ่านเนาะมื้อนี้เนาะไอ้เนาะ ราคาผ่านในมื้อนี้เนาะ
นอนเมียบเลยมื้อนี้โดนนมเลยเหรอ
เอาโอเคขอบคุณหลายเด้อนั่นในห้อยตู้10กว่าโตท่านว่าเพิ่นสิเอางัวเลี้ยงมาขายพี่น้องครับ เป็นไงล่ะคุณน่ะ
ตัวนี้บอลขาย7,500ครับ
ต้องราคาซ้ำนี้เนาะไอ้เนาะ
บ่คันห้อง8,500แต่ว่าสิขายเลย75
หมื่นลักหมื่นบ่
บ่ครับ
เจ็ดซื้อ
หลักพันครับหลักพัน
โอ้
โค้งสร้างดี
โค้งสร้างดีที่เป็นเนื้อไป ที่เป็นเนื้อนี่ตัวนี้ก็มันจากจอยเพราะว่ามันเป็นงัวโค้งน้อยเนาะ7,500ซ้ำนี้พี่น้องเด้อ
ขายเลย
มองขายเลยพี่น้อง7,500อย่าต่อได้พี่น้องหันต่อได้ขาดมองขายแท้ๆนี่ล่ะ
ครับผม
แต่ว่าเขาสิต่ออย่างน้อยนึงอยู่ดอกได้หาได้10อยู่เนาะไอ้เนาะ
ครับ
7,500พี่น้องงัวแยกลูกอีกต่างหากโอ้ยสมัยก่อนตัวนี้หมื่นปืนขึ้นไปได้นี่
แม่นครับแม่น
นี่มันราคาซ้ำนี้พี่น้อง
มันถึงมั้ง
แต่มันถือ เบิ่งที่ล่ะ โอ้ยสูงเมตรเกือบ40กว่าผู้ใดมีเงินตรงนี้เด้อพี่น้องซื้อเก็บไว้เนาะใส่คอกกันหลายอ้ายเนาะ
แม่นครับ
ใส่คอกไว้เรื่อยๆพี่น้องครับจังได๋กับบ่ขาดทุนดอกเนาะเวลามันขึ้นมากำไรเห็นตัวนี้ขันมันขึ้นมาใส่ยาดีๆน้ำอ้วนขึ้นมาเนาะ
แม่นครับ
ตึงขึ้นมาตัวนี้
จะได้กับขวหมื่น
โอ้ยได้อยู่แล้ว7,500พี่น้อง
ขายเลย7,500
อุ้ย เกิดมาคุณเคยเห็นงัวต้นละ7,500
แม่งวดเลยบ่เป็นลูกงัว
เออบางทีล่ะ เอาคุณ ออกสองนางเอาไปขุนใส่เอาไปใส่ลูกก็ยังได้เนาะ ใส่เบอร์มาอ้ายนี่โทรศัพท์
099
099
839
839
2125ครับ
2125ผู้ใดมีเงินเท่านี้ซื้อเก็บไว้เลย7,500
ครับ งัวเนื้อต้มเขาจังได๋ก็ได้เออ
หมด ผ่านเดี๋ยวได้ขายแท้สิได้ขายในสนามนี่ล่ะคิดว่านะ
งัวเป็นตาเลี้ยง
นี่ตัวนี้ตัวต่อไปนี่
งัวนี่เป็นตาเลี้ยงอยู่แต่ว่าหาเต้าติ
คือวางสันเป็นตะเลี่ยงคือว่าเป็นจังได
หานมหานมมันลึกดี
ลึงมันเนาะ
มันลึกดีแม่น งัวจั่งซี้ให้ลูกงาม
เพิ่นขายจังไดบุญ
โอ้เจ้าของมาหาเจ้าของ